เรื่องเล่าที่หายไป ตำนานพระกินเณรจังหวัดนครสวรรค์ตอนจบ หลังจากมีพระเณรจำนวนมากเริ่มหายตัวไป ช่วงนั้นผู้ดูแลโบสถ์ท่านมาบอกว่าเห็นเศษผ้าจีวรขาดๆไปติดอยู่ที่ปากพระพุทธรูปองค์ที่อยู่ในโบสถ์เก่า ทั้งๆที่เอาออกหลายครั้งก็มีมาใหม่ ทีแรกคิดว่าอาจจะมีใครเล่นพิเรนกลั่นแกล้ง แต่ท่านมาสังเกตว่าพระพุทธรูปองค์นี้มีขนาดใหญ่ขึ้นกว่าตอนแรก โดยตอนนี้มีขนาดสูงได้สักประมาณ สอง เมตร จากที่ปกติมีขนาดเท่าแค่คนจริง แต่ท่านเจ้าอาวาสก็ยังไม่คิดอะไรมาก เพียงแค่กำชับพระและสามเณรอย่าออกมาข้างนอกยามวิกาล โดยสิ่งหนึ่งที่สังเกตได้เลยว่าสามเณรที่หายตัวไป ส่วนมากจะอยู่กุฏิแถวๆพระพุทธรูปนั่นเอง และเหตุการณ์ประหลาดดังกล่าวก็ยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง จนเจ้าอาวาสเริ่มรู้สึกผิดสังเกต จนกระทั่งวันหนึ่ง พระที่เฝ้าโบสถ์วิ่งมาเรียกท่านเจ้าอาวาสด้วยความตกใจ เมื่อท่านเจ้าอาวาสมาดูก็ต้องตกตะลึง เพราะพุทธรูปองค์ดังกล่าว ตอนแรกเป็นลักษณะปางยืน แต่ในขณะนี้กลายเป็นปางนอน เหมือนท่านอนตะแคง แล้วเอามืออีกข้างหนึ่งดันเศียรเอาไว้ ขนาดก็ใหญ่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และที่น่ากลัวคือพบเศษจีวรที่แถวปากพระพุทธรูปอีกครั้ง เมื่อเห็นอย่างนี้ ท่านเจ้าอาวาสก็ไม่รอช้า จัดเวรยามเฝ้าพระพุทธรูปองค์นี้จนถึงเช้า พอถึงวันรุ่งขึ้น ท่านเจ้าอาวาสจึงจ้างช่างประตูมาทำประตูกรงเหล็กล้อมกรอบให้พระขนาดใหญ่ และหลังจากนั้นก็ไม่มีเหตุการณ์ที่พระเณรหายอีกเลย เพื่อนๆเคยได้ยินเหตุการณ์นี้มาก่อนหรือไม่ครับ ถ้าหากเคยได้ยินหรือมีข้อมูลเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์เพื่อพูดคุยกันได้เลยนะครับ